ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะวันนี้ก็ เอาเรือ จะออกไปสำรวจ หนองบ่อกับอาจารย์นะครับ วันนี้ว่าจะออกไปนู่น ข้างเกาะ จอดรถฝั่งทางนู้นไม่ได้เขามีงาน จะออกไปข้างเกาะตรงนี้ที่เคยดำไม่ได้ไป หลายเดือนละ เดี๋ยวเราเก็บของลงเรือกันครับ พายเรือออกมาครับมีทาง ตะข่ายนั้นนะใส่ไว้แล้วไม่มายาม เพียนใจ โอ้ตัวไม่ใหญ่ดอก ดังประมาณ เจ็ดเซน หมานครับหมานยุเพิ่นน่ะ <laughs> ผู้ใดมาใส่ไว้บูว่ามายาม ไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในป่า พยายามกันครับโคตรครับ แต่งตัวท่านนี้แล้วอาจารย์ออกไปทางนู้นละ ชะโดเนี่ยโผล่หัวขึ้นมาตรงเนี้ย <laughs> นี่ สองสองรอบแล้ว โผล่หัวขึ้นมาดูคน ว่าจะบอกอาจารย์มายิงก็อาจารย์ไปไกลแล้ว เดี๋ยวเราแต่งตัวลองลงไปดูครับไม่รู้มันจะอยู่ไหมเนี่ยอยู่ข้างๆเรือเนี่ย รอบแรกขึ้นมา สงสัยตกใจคนหันบึ้มเลย พอหันไปแล้ว แป๊บหนึ่ง ลอยขึ้นมาดูคนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยามแล้วเดี๋ยวลงไปตามดูมัน ไปครับไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะหมานไหมอาจารย์ก็ออกไปฝั่งนู้นแล้ว แต่เราจะลงบนไปฝั่งนี้วันนี้เข้าหมายป่าบัว ไม่ได้มานานแล้วไปครับไปชมใต้น้ำพร้อมกัน
เดี๋ยวเราตามลงไปดูครับชะโดตัวที่เข้ามาหาเราเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมครับ ตอนแรกนัดกันไว้สามคนครับว่าจะเข้ามาสามคนก็ น้องโกก็รถล้ม แผลยังสดอยู่ก็เลย ยังไม่ให้มาครับ แต่วันนี้ก็มากับอาจารย์สองคน
ยิงไม่โดน โอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาท้าทายแล้ว ยิงมันยังไม่โดนอีก
จังหวะเมื่อกี้ตามปิดกล้องมาครับมาเจอปลานิลครับเชื่องมากครับให้เราเปิดกล้องตั้งนาน จังหวะที่ปลาจะลอยออกไปครับ ก็เลยตัดสินใจยิงครับ เชือกไปพันกับยางครับ ลูกดอกไปไม่ถึงตัว น่าเสียดายมากครับตัวนี้ ใครเห็นก็ว่าตายครับ แต่รอดไปได้ ขึ้นยางครับ มาเจออีกตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นฝูงเดียวกัน แต่ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ครับ ประมาณไซส์โลกว่า
ย้ายหลายไม้แล้วครับ น้ำขุ่น ไม้แรกเจอปลาเยอะ แต่ไม่ได้ตัว ย้ายเข้ามา มีนานามาตกปลาหมานบ่ครับ <laughs> ตกปลากาบ่ ตกปลากาบ่ครับ <laughs> มีนานามาตกปลา
ได้ว่าได้ว่า
อันนี้ก็มีนานามา <laughs> ให้แตงโมมากิน
มันบ่ตื่นพร้อมเลยเหรอมันแคบปะ
ลังโตกับบ่แค่เด้ เข้าง่ายๆหนึ่งเด้ เราบัดนี้ให้จ่อยิงบักคักแหม ว่าแต่ว่าปลาอยู่แถบนี้แล่นแบบบักคักเลยเด้
เขาก็ตั้งแต่มากวนนี้เขากวนได้ยังไง
แม่นแม่นเราก็เข้าไปแก่ๆนี่
นั่นไปยังไงก็ลอยไปยังไงเลย
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นลอยแกลลอนเพิ่นลอยแบบนั้นนะเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมุดลงนะ
กวนได้นี่เลย
แม่นผมมุดนำบ่นี่
อะไรเจ้าลอยเจ็ดร้อย ฮะ
จักคนนี่คือทรงหลายแท้
ของคน
นี่เราเข้าพี่ละตรงไปนี่เลยนี่ไปไป
หมดแล้ว
นี่ละจอดแถวนี้แล้วก็ดำวนแถวนี้ ตอนนี้ก็ ย้ายมา ตรงที่ น้าเอ็มคนหาปลาลงจุดนั้นนะครับแล้วก็จะวนออกไปแถวนี้ มีแกลลอนสองแกลลอนอยู่ด้านหน้าเรา ไปครับ ตามต่ออีกสัก
หมายนี้มีนานาทักมาสอบถามหลายท่านครับ ก็แนะนำมา ก็มาบอกว่าไม่เจอปลาครับ แต่หมายนี้สวยมากครับหมายนี้ มาตามดูกันครับว่าเราจะเจอตัวไหม ดำมาเจอตัวแรกครับ เชื่องเชื่องเลยตัวนี้ ตัวแรก ดำมาเจอปลานิลอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เชื่องมาก จังหวะนี้มาเจอปลานิลหลุมครับ ลอยตัดหน้าครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ แต่ยิงจังหวะนี้ไม่โดนครับ น่าเสียดายมาก หมายนี้หลุมปลาเยอะมากครับ มีแต่หลุมใหญ่ๆทั้งนั้นครับ จังหวะนี้ลอยลอดใต้แหนมาครับ เห็นอยู่ไกลแล้วครับปลานิลครับ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องเข้าไปครับ เชื่องมากครับตัวนี้ ลอยนิ่งๆให้ยิงง่ายๆครับตัวนี้ จังหวะนี้มาเจอชะโดอีกตัวหนึ่งครับ ยิงไม่โดนครับลอดใต้ท้องครับ วันนี้ยิงชะโดไปแล้ว สามสี่ ครั้งครับไม่ได้ตัวสักตัว
แบตกล้องก็หมดแล้วครับ โอ้หนาวหนาวหนาวขึ้นน้ำแล้วครับ รออาจารย์ รอรถมา มาดูมาชมผลงานกันครับ งานนี้ นี่กัน โอ้นี่ครับนี่ครับ เก็บไปประมาณน่าจะไม่ถึงสิบแต้มหรอกปลานิล แต่ปลานิลจอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดเก้าตัวประมาณ เกือบสิบตัว แล้วก็ตะกับปากกาดูครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวรออาจารย์ไปเอา เรือ เรา แบตกล้องก็หมดครับเดี๋ยวเรารอ อาจารย์มาแล้วก็จะเก็บของกลับบ้าน นี่ครับ ลมแรงมากวันนี้ ไปครับวันนี้ก็ เก็บของกลับบ้านครับพอได้แบ่งให้ อาจารย์แล้วก็ให้น้าๆที่มา ตกปลา ไปครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากน้าๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ครับ ก็ น้าๆทีมงานมาตกปลา ก็ กลับบ้าน กับอาจารย์